ป๊าป๊ากินอะไรอ่ะป๊าป๊า อะไรอ่ะ อุ้ยทำไมได้กินส้มผู้เดียวล่ะทางนอกคือมีแต่แนวดอง เห็นแล้วถือเขามามันมีขายอยู่หนางานไหม โมมี่
อร่อยมาก
เฮียหน่อยหน้าเบื่อแตกออกมาแล้ว อร่อยมากใช่ไหมคะ
เมื่อกี้นะครับมันมีแค่แจ่วนี้ แล้วบอสบอกว่าอย่างเงี้ยยังไม่อร่อยต้องใส่นี้เข้าไปด้วย
ค่ะ ถึงพริกถึงขิงเลยใช่ไหมคะ
เอา
เฮียหน่อยเปียกหมดแล้ว บอสทำร้ายร่างกายเฮีย ของแสบของแสบ พ่อสวัสดีค่ะพ่อนางขังเทิงบอ ลูกเกรงใจ ขออนุญาตบาดคำเด้อค่ะ เอามาบอกคือหมอลำเถาเก่าแท้
จับจ่องมองหาที่ดังกันแดกก็แล้วกันนะครับผมมาหอดจอดถึงแล้วก็อย่าลืมจับจ่องมองหา
บอกคือจังปัญญาอันอยู่หนางาน
ครับผม ครับผมของไผ่พ่อ ของไผ่ เดี๋ยวเหลียวเขา
ตัน
มันเขาเหลียวเห็นกับเป็นของเขาส่วนตัวพ่อ
เขาจับอยู่ไหม
เอาไอ้แล้วก็มีสองหน้า
เดี๋ยว หนาหลังเนาะบักย่างจับอุ้งอิง
หน้าได้หน้าแท้หน้าได้หน้า
อุ้งอิงแต่งให้ทั้งหนามุนอำยับเจ้าว่า อุ้งอิงแต่งให้ทั้งหลังทั้งหลังพอหยุด เอาเสียสิได้ประชุม เฮียหน่อยข่อยบ่ทันได้เศร้าคุยอยู่พุ่นน่ะ
นั่งตามสบายเลยลูกนั่งตามสบายเดี๋ยวรอมีเสียงเพลงหนึ่งก่อน
เหงื่อแล้วแตกเบิดคนนี้ยังมาผิวดีแท้
เอามาคนไหนมีเก้าอี้เอาเก้าอี้มาด้วยลูก
หน้าแดงอ่องตองอยู่พี่น้อง
คนไหนเก้าอี้มีเก้าอี้มีเอามาด้วยครับ
ก่อนจะประชุมนะคะ อันนี้บรรยากาศประชุมมื้อนี้ไหว้พระก่อนทำการแสดงค่ะพี่น้องวันนี้เรา
หัวหน้าแต่ละแผนกนะฮะเช็คลูกทีมด้วยถ้าคนไหนไม่มาไหว้พระกฎระเบียบกติกาคือ
ทีมเพชร ทีม
สวัสดีพี่น้องแฟนคลับ FC ครับแฟนเพลง
ปรับ
ทุกคนครับพบกันอีกแล้วนะครับผม
ปรับ
ครับให้ทราบกันนะครับ
อันสวัสดีน้ำเพื่อนเชียวครับมื้อนี้ ถึงเวลาแล้วประจำ
ทีมเพชรบุกบางระจันบุ้ยปะ
อาจารย์
งาน
พี่บอลด้วยมีก่อน
สัวมาไล่ทำไทยมาแถบบุญอ่ะ
พี่บอลว่ามีก่อนเพลงหนึ่งมานะ
นั่งเสือดาวตัวนั้น
บุกทำเสือต้องเจอนางเสือ
พี่บอลส่งสัญญามาแล้ว ส่งสัญญามาแล้วมีเพลงหนึ่งอาจารย์มีเพลงหนึ่ง
พี่สุบ้านคือพระเอกกับนางเอกน้องเนี่ย
บ่ท่านได้รู้ตัวด้วยนั่นป้าสู่สายใยกับออตตี้กับแอตตี้
เย้ เย้
ไพ่ป่ะ
ป้าสวัสดีค่ะ พระเอกนางเอกคู่ขวัญติดนะ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังเจ้า
แบบมันป่วยเดี๋ยวไปกำลัง
ระวังเราสวดเจ้าได้อนะ
เสียนนท์ว่าไงเสียนนท์เพื่อน
ของรักษาเตะ
ของรักษา
ของรักษาเตะว่ะ
ไปชุบกันเองป่ะ
ผู้ใดอยู่ข้างหลังเจ้าหนู
เจ้าระวังเราสวดเจ้าได้อนะ
สรุปว่าไม่ทันใช่ไหมเอางั้นลงมาเลยอาจารย์ อาจารย์ครับงั้นลงมางั้นลงมา
เอาแล้วเอาแล้ว เอาพอก่อนกับเปียกเบิดอย่าให้อย่าให้ลูกมาประซุ่มอยู่ อย่าให้อย่าให้ ไป
หน้าไหนหน้าแท้ยักหน้าไหนหน้าปลอม
เปียกไปแล้วพอข่อยปาดมาเห็นซ้ำแต่ปวดซีกแพกกับพ่อซีกแพกเสียหัดยิ่งติ่งอยู่ เฮียหน่อย หน้าเปียกเฮียหน่อยคอยแบบ เปียกไปแล้ว เพิ่นเด้เด้เพิ่นมาชมผลงานเพิ่นน่ะอุ้งอิงเมคอัพอ่ะ
อุ้งอิงยังก่อนอุ้งอิง
อุ้งอิงเมคอัพ
ปาดตัว
บ่แม่นไทย
แต่งหน้างามแท้
บ่แม่นไทยธรรมดาแล้วเราให้เลขเด็ดพร้อมได้อยู่หน้านั่น
อุ้งอิงเมคอัพพะนะ
อุ้งอิงเมคอัพ เอาพื้นที่มีจำกัดเอายับเอากันเด้อ
อุ้งอิงเมคอัพพะนะพี่น้อง
ผู้ใดอยู่ทางไหนยับเข้ามาอีกยับเข้ามาอีก
บักสีดาต้น
เอามาครับสมาชิกหันหน้ามารถตู้นะครับเราสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็จะประชุมกัน
เป็นอย่างไร
อวยมารถตู้
เอาโอ้เพิ่นสิพาไหว้พระ
เราค่อยอวยกับ
เพิ่นจะพาไหว้พระเกิน กลับหลังหัน ทับซีนน้อยกันจี เอา นั่งกำลังหันห้อง
มายืมสเปรย์ฉีดผมเนี่ย ให้ผมท่านเหลียวอยู่
อุ้ยรุ่นนี้บ่ต้องเซ็ตยากละอยู่ดีแล้ว
ฮะ ว่า
เออเอามันฟันเอาเส้นทั้งหน้าไปฟันเส้นทั้งหลังไว้เดี๋ยวมันก็อยู่ดอก บ่ต้องอัดสเปรย์ยาก
แล้วคนขามาติดอยู่
ยืมคนเย่บ่ล่ะ เฮ้ยมันจะสุดยอดเลยนะ
คนขา
เอาคนเย่บ่บ่คนอะไร <laughs> บ่ต้องแก่
คนหัว
เอา ลง
เราแบบกระทัดรัด
พนันกันบ่ว่าคนขาเย่เหย้า
ครับสมาชิกนะครับ
โอ้เอาเหย้าบ่สู่ม่อนวะ
ว้าย
ทุกคนนะครับ
ม่อนนี่ดงเป็นดง
อีหลี เอาไหว้พระ เอาพี่น้อง FC กับไหว้พระทั้งบ้านไปพร้อมกัน
สู้ท้าสู้ท้า
ทำวัดเย็นเฮา สู้ทะสู้ทะทำวัดเย็นเฮา
เรามาตาโซไม่ใช่เหรอ
เออ ก่อนไหว้พระขอตบยุงจักเที่ยก่อน บ่ได้อยู่ซื่อจักเที่ยมันคือกากัดวะ
สมาชิกทุกคนนะครับเงียบๆนะครับผม
ครับ
ทำจิตให้มีสมาธินะครับเราก็จะทำการสวดมนต์ไหว้พระเมื่อวานนี้เป็นวันพฤหัสนะครับเราได้ถูกเรียนมาเป็นมื้อนี้ นะครับทุกชีวิตทุกดวงใจทุกแผนกนะครับ
อย่าปาก
เราจะไหว้พระกันทุกวันพฤหัส
อย่าปากอย่าติ่งอย่าหายใจ
หายใจแน่
สมาชิกทุกคนกราบสามครั้งครับ พร้อมกันนะครับอีมินาพร้อมกันลูกหลานเฮา อิมินาสักการเรนะ
อิมินา
ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสักการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
เอาทางนี้มาคือจังพอออกคำคักแท้
นะโม
ก็ว่าคือ
จบครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ทุกคนว่าตามนะครับ โอมพุทโธ
โอมพุทโธเดี๋ยวสักครู่เด้อพี่น้องเด้อ
โอมธรรมะ
ไหว้พระเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะป๊าดว่ามันเต้นดิสโก้ว่าบางหนึ่ง ใส่ส่งสีดำแหมบินตอมเต็ม
ก็แสดงว่าหมอนขาวยุ่งเลยประกัด
พี่ใส่กางเกงสีดำมันมักแต่แล้วยุ่ง ไอ้พี่น้อง
มันว่าเจ้ากุยด้วยใหญ่
กุยจังได้ล้างว่าก็อาบน้ำมาแหม่ไอ้ละไอ้
เอาบ่ อาบไปสิ
อาบแล้วอาบเมื่อวานนี่ เห็นว่าสภาพคือคนบ่อาบก็อาบอยู่เห็นบ่
บัดนี้ หันมาพี่เอาไปยืนที่ข้างพี่ดอก
จ้าหันมาทางนี้ซะไอ้
เอาหันมาทางพี่ทุกคนบัด
แม่ใหญ่เจ้าอาบไปสิ
อาบอยู่มันคือบ่อาบซื่อๆ
เอาหันมาลูกฮะ หันมา
เออ บ่พี่ละมงอีหล่ะ ยับเอากันเฮา เหมือนทางนี้ก็ เย็บมาไล่นำกันจับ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  แก้เผ็ดค่ะเฮีย ทานแก้เผ็ด ฝรั่งแซ่บว่ะ
รวมเมื่อไรครับประมาณสัก20 นาที ตอนนี้อีก3 นาที 2 ทุ่มนะครับ
ไปเลยเถอะ เฮียหน่อย
คนไหนที่กำลังไลฟ์สดอยู่ในตอนนี้
เฮียหน่อย เลือกหมากใหม่แล้ว
นะครับไม่อนุญาตให้ไลฟ์สด ขออนุญาตปิดก่อนนะครับเรื่อง ของบ้านเราเราคุยกันนะครับกฎระเบียบและกติกาของ ภายในวงในบ้านเรานะครับ
เสือมันเลอะค่ะเฮีย นั่งสบายๆใช่ไหมคะ
ผมมือจะสวดครับ
เย้เริ่มประชุมแล
สมาชิกสาว้น้อยเพชรบ้านแพงเราวันนี้สวัสดีทุกๆคนนะครับ
ว
ถือว่า
เอาละค่ะพี่น้องคะสำ
นะครับเฮา